งั้น คุณอยากถามเรื่องผิดปกติที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เหรอคะ อะ อือ ที่ได้ยินจนหนาหูช่วงนี้ก็ เกตวาร์ปที่แปรปรวนค่ะ ตามรายงานของสมาคมริพี เกตวาร์ปใหม่ที่เพิ่งก่อตัวขึ้นกลับทำงานผิดปกติและไม่ตอบสนองต่อหินเวท แต่ที่แปลกคือนี่ไม่ใช่แค่ที่เดียว แต่เกิดขึ้นทั่วทั้งทวีป เกิดพร้อมกันหมดทุกที่เลยมั้ย ใช่ค่ะ อย่างกับว่าโดนรบกวนโดยอะไรบางอย่าง เกตวาร์ปแปรปรวน
แจ้งเตือนคุณได้รับ quest เกตวาร์ปที่แปรปรวน เกตวาร์ปใหม่ก่อตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดรอยแยกมิติ จงกำจัดมอนสเตอร์ และปิดเกตวาร์ปเพื่อปกป้องทวีปอาเซีย
เป็นเควสเดียวกับในอดีตเป๊ะ ฉันเคยต้องทำเควสนี้แทบทุกวัน มันคือเควสประจำวันที่เป็นแบบสุ่ม ทั้งเลเวลและชนิดของมอนสเตอร์จะต่างกันในแต่ละพื้นที่และแต่ละด่าน ดังนั้นถ้าไม่วางแผนดี ๆ ก็ยากที่จะเคลียร์ได้ ให้ฉันอธิบายต่อไหมคะที่รัก อ๋อ ครับ ตอนนี้มีเกตวาร์ปทั้งหมด สามร้อยห้าสิบห้า แห่งปรากฏขึ้นทั่วทั้งทวีป และกิลด์นักผจญภัยมีหน้าที่รับผิดชอบทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แห่งค่ะ ที่เหลือถูกแบ่งระหว่างอัศวินแห่งเซเลนิส ภาคีทั้งหก และสถาบันต่างๆ องค์จักรพรรดิทรงมีพระราชโองการมาแล้ว คิดว่าทางนั้นก็คงกำลังเคลื่อนไหวค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กิลด์นักผจญภัยรับมาเกือบครึ่งเลยเหรอ ใช่ค่ะที่รัก เพราะเรามีจำนวนผู้กล้าในสังกัดมากที่สุด อืม ก็เป็นที่ที่คนเข้าถึงง่ายและหาประโยชน์ได้ง่ายอะเนาะ รู้ดีนี่คะ แต่เรื่องนี้อาจไม่ง่ายอย่างที่คุณคิดค่ะ เพราะพระราชโองการกำหนดให้ทุกฝ่ายต้องแชร์ข้อมูลถึงกันจนกว่าเกตทั้งหมดจะถูกปิด และในยามจำเป็นทุกคนต้องเข้าร่วมมือกันโดยไม่เกี่ยงฝ่ายและไม่เกี่ยงหลักการค่ะ อืม มาเรีย แล้วสถานการณ์ในกิลด์เป็นยังไงบ้างครับ เนื่องจากเกตวาร์ปค่อนข้างกระจัดกระจาย การเลือกส่งกำลังคนเลยไม่ง่าย มีรายงานว่าปาร์ตี้นักผจญภัยระดับโกลด์ถูกฆ่าตายทั้งหมดด้วย ระดับความยากของเกตด้านตะวันออกและตอนใต้น่าจะสูงกว่า ถ้าเป็นแถวเทอร์ร่าระดับซิลเวอร์น่าจะพอไหว เอ แต่ก็ยังเสี่ยงไปอยู่ดี ทะ ทำไมถึง ที่รัก อย่าบอกนะคะว่าที่รักมีสายข่าวส่วนตัว อ่า ผมได้ยินคนเขาคุยกันน่ะ อันที่จริง เพราะฉันเคยไปลุยฝ่าเกตวาร์ปอยู่เป็นอาทิตย์ ๆ เลยพอรู้เรื่องพวกนี้บ้าง ด้านตะวันออกน่าจะจำเป็นต้องใช้ระดับแพลทินัม ส่วนทางใต้ของอาณาจักรอาโน อย่างที่ราบอาร์เดนเทนหรือป่าโทโทน่าจะเป็นระดับไดมอนด์ ข้อมูลนี้เชื่อถือได้เหรอคะ พระราชโองการเพิ่งออกเมื่อเช้าเองนะ ถ้าคุณไม่เชื่อก็ลองเช็คดูเองเลย แต่ผมบอกให้มาเรียฟังคนเดียวนะ ว้าย แบบนี้ก็ต้องเชื่อแล้วสิคะ อะ พูดแล้วนึกขึ้นได้ มาเรีย เราได้ส่งใครไปปราสาทโบราณอาคิลันเต้หรือเปล่า ที่รักหมายถึงหอคอยที่ถูกลืมเหรอคะ เท่าที่ฉันรู้ยังไม่มีใครถูกส่งตัวไปนะคะ คิดว่าตอนนี้มีนักผจญภัยระดับโกลด์อยู่ที่นั่นแล้ว แต่ก็ยังทะลวงเข้าไปไม่ได้ค่ะ สมควรที่จะยากแหละ ก็ตรงนั้นอันตรายซะยิ่งกว่าที่ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ซะอีก สาขาของเราในอาณาจักรอานอร์ส่งเรื่องมาขอกำลังเสริมแล้วค่ะ เห็นบอกว่าเอาสมาชิกหน้าใหม่จากเกาะเสียงกระซิบก็ยังได้ แสดงว่าหืดขึ้นคอน่าดู คงตั้งใจหาคนไปเป็นทหารที่จ่ายทิ้งไปง่ายๆมั้ง ที่รักสนใจเหรอคะ ฮึ
แจ้งเตือนได้รับข้อมูลทางภูมิประเทศใหม่ ที่ตั้งปัจจุบันหอคอยที่ถูกทิ้งร้าง
ดีนะที่ได้มาเรียช่วยเลยมาได้ไม่ยาก แต่ว่า หือ อะไรน่ะ เหมือนว่าจะเข้าปะทะกันแล้วนะ มอนสเตอร์ฝูงที่เจ็ดมาแล้ว ทีมเวทแถวสองเตรียมพร้อม น่ะ นี่มัน ไม่ได้การแล้ว ต้องรีบถอยเดี๋ยวนี้ กล้ามากนะ จังหวะนี้แหละต้องสั่งให้ทุกคนถอย
แนวหน้าต้านไม่ไหวแล้ว อัศวินแห่งเซตันอันยิ่งใหญ่ เข้ากวาดล้างอสุรกายเหล่านี้ให้สิ้นซาก และกอบกู้อาณาจักรอานอ เคลื่อนพลมุ่งสู่หอคอยที่ถูกลืม เดินหน้า
ไม่นะ ถอยไปซะ แนวรบของพวกเรา ถูกทำลายลงแล้ว
อย่ามาขวางทาง ไอ้มดปลวกสมควรตาย
วะ วะ
ไอ้ไร้ประโยชน์ ตายซะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อะไรของแกวะ
ใช้คนเป็นเหยื่อล่อเพื่อเปิดทางเนี่ยนะ บ้าไปแล้วเหรอ เราต้องรีบถอยเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ อะไรน่ะ มาได้ยังไง น่ะ นั่นมัน มนุษย์หมาป่า